Yo, what's up? It's me, you N0t1ce นะครับ สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับพี่ โนติส นั่นเองนะครับ โดยวันนี้นะครับพี่ก็จะมาสอนวิธีการหา reroll สำหรับผู้เล่นใหม่และผู้เล่นเก่าที่ อยากจะรู้ว่ามีที่ไหนบ้างที่สามารถฟาร์ม reroll รายอาทิตย์ได้นั่นเองนะครับ ก่อนจะเข้าวิดีโอก็ขออนุญาตขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี หลังจากขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีไปแล้วนะครับ ผมก็เราไปเริ่มกันเลยเนาะ โอเค ก็สำหรับส่วนแรกนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเลเวลนั่นเอง เลเวลก็คือเลเวลของตัวเรานั่นเองนะครับ ซึ่งเลเวลตัวละครเราเนี่ยสามารถคุยได้ที่กิลกาเมชนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีตรง level milestone เนาะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะสามารถเก็บได้ตั้งแต่เลเวล5ถึงเลเวล150 นะครับผมนี่เลเวล5ได้5 reroll 5 reroll 5 reroll 7 reroll 5 reroll 5 reroll 5 reroll 9 reroll 5 reroll 5 reroll 5 reroll 11 reroll จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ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 อย่างนี้นะครับนี่ก็คือจะได้เยอะมากๆตรงนี้นะครับ อันนี้คืออันแรกเลยนะสำหรับเริ่มต้นง่ายๆ วิธีการรับ Level Milestone นั่นเองนะครับ โอเค ส่วนต่อไปก็จะเป็นในอัปเดต 3.5 ที่หลายๆ คนอาจจะยังไม่รู้แล้วกัน หลายๆ คนอาจจะยังไม่รู้นะครับ ก็คือสามารถแลก reroll ตรงนี้ได้นะครับ ซึ่ง1 reroll 1อันเนี่ยจะใช้กล่องของขวัญ 1,500 กล่องในการแลก 1 ครั้ง ซึ่งเราสามารถที่จะเล่น tier 10 เนี่ย ครั้งหนึ่งเนี่ยได้ reroll 2 อันนั่นเองนะครับ แต่ว่ามันจะมีวิธีไวกว่าก็คือเราสามารถเอา Gift Box ที่ drop มาจากประตูเนี่ย เปิดเพื่อเอากล่องของขวัญแล้วก็เราสามารถซื้อเพิ่มเติมได้นั่นเองนะครับ ก็คือมันก็จะไวขึ้นไวกว่าที่คิด คือแต่อย่างยืนพื้นอะตาหนึ่งจะได้ประมาณ 2 อันนั่นเองนะครับ ส่วนต่อไปอันที่ 3 นะครับ อันที่ 3 ก็จะเป็นใน dungeon ซึ่ง dungeon เนี่ยตอนนี้เนี่ยเขายังปิดอยู่นะครับ แต่ว่า dungeon เนี่ยก็คือส่วนของ Spirit Shop นั่นเอง Spirit Shop ก็คือตอน raid ตอน dungeon ดันมานั่นเองนะครับ นี่ก็จะเป็นแลก trade reroll ตรงนี้ได้ ซึ่งตอนนี้เนี่ยยังไม่สามารถทำได้ โอเค แต่ว่ามันเป็นระบบที่เดี๋ยวในอนาคตเนี่ยเขาอาจจะเอาธีมใหม่กิจกรรมใหม่เข้ามา ซึ่งระบบตรงนี้เนี่ยก็จะสามารถแลกได้เช่นกันนั่นเองนะครับ ต่อไปอันที่ 4 นะครับ อันที่ 4 ก็คือ Enemy Index Enemy Index เนี่ยจะอยู่ใน Story แล้วก็ Event ตรงนี้นะครับ นี่จะเป็นตรง Enemy Index ตรงนี้เนาะ วิธีการทำ Enemy Index ก็คือเราเข้าไปคุยนะครับ แล้วก็เนี่ยจะมีแผนที่ดาวนาเมกมีแผนที่ Sand Village แล้วก็ Double Dungeon แล้วก็เราก็กดตรง Milestone นะครับ เราสามารถแลกของตรงนี้ได้นะครับ เห็นไหมนี่เราสามารถกด Claim Reroll ได้ ซึ่งวิธีการ Claim Reroll ก็คือเราจะต้องเก็บunit พวกนี้ทั้งหมดนะครับ เก็บ Index ของศัตรูให้เต็มนั่นเอง ซึ่งวิธีการ drop ของมันเนี่ยก็คือเราเนี่ยจะต้องฆ่าศัตรูตัวนั้นนั่นเองนะครับ โดยศัตรูปกติเนี่ยจะมีอัตรา drop อยู่ที่ 1%นะครับ แล้วก็บอสเนี่ยจะมีโอกาส drop อยู่ที่ 3%นั่นเองนะครับ โอเค ต่อไปเป็นAchievement Achievement จะอยู่ในหน้าของตรงนี้นะครับ นี่ตรงซ้ายมือ Achievement นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเขาไม่ได้อัปเดตมาพักหนึ่งแล้ว แต่ว่าสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ย ตรงนี้เนี่ยถือว่าสามารถฟาร์ม reroll ได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ โอเค อันแรกเลยนะครับ ก็คือจะเป็นพวก quest เนี่ยเคลียร์ Nightmare ความยากระดับ Nightmare ของด่านดาวนาเมกเคลียร์หมดเราเนี่ยถ้าเคลียร์ด่านหนึ่งเราจะได้ reroll 1อันใช่ไหมแล้วก็ถ้าเราเคลียร์ครบเนี่ยเราก็จะได้ สัตว์ขี่อย่างเมฆ แล้วก็ reroll 2อัน ได้เพชรแล้วก็ได้ท่าเต้นนะครับ แล้วก็นอกจากจะมีด่านดาวนาเมกก็มีพวก Sand Village ด้วยนะครับ มี Sand Village มี Double Dungeon มี ชิบูย่านะครับ แล้วก็อันนี้ก็ของ Fate ใช่ไหมของ Fate ส่วนของ Paragon ซึ่งตรงนี้เนี่ยพี่ยังไม่ค่อยแนะนำคือมันสามารถทำได้ แต่ว่าสำหรับผู้เล่นใหม่อาจจะยุ่งยากนิดนึง แต่ว่าถ้าใครที่ว่างแล้วไม่มีอะไรทำแล้วยังไม่ได้ทำตรงนี้แนะนำให้ทำเพราะว่า reroll ที่ได้อะพี่ว่าค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ได้ 18 อัน แล้วก็ระหว่างทางอ่ะเราจะได้อีกประมาณ 6 อัน ถ้าทำทั้งหมดจะได้ 24 อัน แต่ว่ามันอาจจะกินเวลานิดนึง มันไม่ได้เหมือนเมื่อก่อน คือเมื่อก่อนอ่ะมันจะสามารถเลือกด่านของ Paragon ได้แล้วเราทำต่อได้ แต่ทีเนี้ยพี่ไปลองฟังเขาเหมือนคุยกับผู้เล่นเมื่อคืนนะครับเขาบอกว่าเขาน่าจะรอปรับปรุงโหมด Paragon เป็นรูปแบบใหม่เลยทีเดียวนั่นเองนะครับ ก็คือตอนนี้ก็ต้องปล่อยจอยไปก่อนสำหรับคนที่อยากฟาร์ม Paragon ก็ต้องกัดฟันฟาร์มกันไปนิดนึงนะครับBehold My Arachnid นี่ก็คือเป็นของด่าน Demon Slayer ก็คือยายบะนั่นเองนะครับอันนี้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นBoss Event นั่นเอง Battle Against an Elite Knight อันนี้ก็คือ Boss Event อีกิตนั่นเองนะครับ ขั้นตอนการทำเนี่ยมันก็จะมีแบบว่าเคลียร์ Boss Event โดยไม่ใช้ซองจินวูเคลียร์ไปครั้งหนึ่งเคลียร์3ครั้งเคลียร์5ครั้ง โดยพอทำเสร็จก็จะได้ 20 reroll นั่นเอง นอกจากเป็น Achievement ส่วนตัวแล้วเนี่ยก็จะยังมี Unit Achievement ด้วยนะครับ โดย Unit Achievement เนี่ยก็จะแยกแยะไปแบบว่าจะแยกไปหลาย ๆ ตัวเนาะ อย่าง Vengeful Prodigy อันนี้ก็เป็น Sasuke Beyond the Mask แล้วก็ Obito Bird of Hermes นี่ก็อลูคาดเนี่ย อันนี้ก็ชาเฮอิน นารุโตะ เปจิต้าแล้วก็ อีกิตนั่นเองนะครับ โอเค ส่วน Achievement จบไปเราก็จะมีอีกอันนึงจะอยู่ที่ตอนนี้จะอยู่ที่ Boss Event นะครับ อยู่ที่ Boss Event นั่นก็คือ Cursed Shop นั่นเอง Cursed Shop นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่หลาย ๆ คนอาจจะยังไม่เคยมา แล้วก็ส่วนเสริมเล็ก ๆ น้อย ๆ ด้วยละกัน ใครที่อยาก EVO ตัวของโกโจเนี่ยก็สามารถมาแลกของ EVO ตรงนี้ได้นะครับ กดที่ Cursed Shop แล้วก็จะมี Six Eye ให้แลก นั่นเองนะครับ โดยตรงนี้เนี่ยเราเลื่อนลงมาข้างล่างเนี่ยเราก็จะมี reroll ให้แลก 50 อัน ซึ่งเราสามารถเอานิ้วสุคุนะเนี่ยมาแลกได้นั่นเองนะครับ โดยนิ้วสุคุนะเนี่ยตอนนี้สามารถหาได้ผ่าน Infinity Shibuya แต่ถ้าจะไม่เอา Infinity Shibuya ก็ต้องรอ Boss Event มันวนมา ซึ่งตอนนี้ยังไม่มานั่นเองนะครับ Cursed Shop เสร็จแล้ว กลับมาที่กิลกาเมสอีกรอบแล้วกัน กิลกาเมสก็นอกจากจะมี Level Milestone แล้วยังมี Command Seal Shop ด้วย ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะสามารถได้รับจากการที่เราเนี่ยไปเล่น Legend Stage หรือว่าไปเล่นInfinity ของด่าน Fate นั่นเอง ซึ่ง 10 wave เนี่ยจะได้ประมาณ 2 อันนะครับสำหรับ Infinity เนาะ ส่วนต่อไป ก็จะเป็น Love Event นั่นเอง Love Event นี่ก็เพิ่งมาใหม่เลยเนาะ ก็คือวาเลนไทน์นั่นเองนะครับโอเคโดยตรงนี้เนี่ยเราสามารถเอาช็อกโกแลตเนี่ยมาแลก reroll ตรงนี้ได้เป็นจำนวน100 อัน ซึ่งวิธีการได้ช็อกโกแลตก็คือการลงประตู Love นั่นเองเดี๋ยวพี่ขออนุญาต search ให้ดูเนาะอ๋ออยู่นี่เลยซึ่งการลง Love Portal เนี่ยขั้นต่ำต้องลง 2 คนขึ้นไปนะครับไม่สามารถลงโซโล่ได้ต้องลงดูโอเป็นต้นไป ถ้า tier 1อาจจะได้แค่ประมาณ 150 นะครับ tier 10เนี่ยจะได้ 1,500 แต้มยืนพื้น ถ้าลง 2 คนจะได้ 1,500 ใช่ไหมแต่ว่าถ้าลง 3 คนอาจจะได้ประมาณ 2,600 2,500 ได้ประมาณนี้ แต่ถ้าลง 4 คนเต็มเนี่ยเราจะได้ทั้งหมด 3,000 ซึ่งการลงที่คุ้มที่สุดก็คือการลงกับเพื่อนให้ครบ 4 คนนั่นเองนะครับ จะได้ทั้งหมด 3,000 แต้ม 9 นาที 3,000 แต้ม แล้วก็สามารถเอามาแลกได้ นอกจากฟาร์มช็อกโกแลตตรงนี้แล้วเนี่ย ก็ยังสามารถได้รับของ EVO ของ G-Cell ด้วย ไอตัวหัวกะโหลกตัวสีฟ้าๆเนี่ยก็คือตัวของเอาไว้ EVO G-Cell ซึ่งก็จะอยู่ในหน้าตู้ตรงนี้นั่นเองนะครับ ตรง Love Shop เนาะ ส่วนแรกเนี่ยก็จะยังมีเรื่องของ Code ด้วยนะครับ Code ที่ตัวของนักพัฒนาเกมเนี่ยเขาจะปล่อยมาเป็นพักๆเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะอาจจะมีแบบเรื่องขัดข้องอัปเดตใหญ่ หรืออะไรก็ตามแต่จะมี Code ชดเชยให้นั่นเองนะครับ อันนี้สำหรับที่พูดไปข้างต้นตอนนี้ก็คือจะเป็นสิ่งที่ทำแล้วครั้งเดียวหมด แนะนำให้ผู้เล่นใหม่ควรรู้ว่าตรงไหนมีทำอะไรบ้าง เฮ้ยรู้สึกว่าเริ่มตันแล้ว เอ้ยตรงเนี้ยเราแวะมาทำต่อได้อะไรประมาณนี้เนาะ ในส่วนต่อไปอันนี้เนี่ยจะเป็นส่วนของการที่ทำวนได้เรื่อยๆ แล้วก็จะมีการ reset ในอัปเดตต่อๆไปนั่นเอง อัปเดตหนึ่งเนี่ยก็จะมีการ reset เหมือนอัปเดต 0.5 เนี่ยก็จะมี reset อัปเดต จุด0เนี่ยก็จะมีอัปเดตอีเวนต์อะไรประมาณนี้เนาะ ก็คือ reroll ทุกอัปเดตเลย เริ่มแรกเลยนะครับก็คือส่วนของ Tournament เนี่ยก็เราจะสามารถได้รับจากการที่เราติดอันดับนะครับผมนี่ติดอันดับ 35 ติด top 100ก็ได้ ถ้าเราติด top 100อย่างน้อยเราก็ได้2 reroll คือเราก็เล่นขำๆไปก็ได้ ไม่จำเป็นต้องแบบว่าจริงจังถึงขนาดที่แบบเราต้องเอาตัวบอร์ดตัวบาดักตัวกียูไม่จำเป็นต้องขนาดนั้น นอกจากการลงมี buff แล้วเนี่ย ก็ลงแบบไม่มี buff ด้วยเช่นกัน ลงได้ทั้ง 2 อันนะครับ ซึ่งถ้าเราได้สัก top 100ทุกอาทิตย์เนี่ยอะตรงส่วนนี้เนี่ยเราก็จะได้4 reroll อาจจะไม่ได้ดูเยอะมาก แต่สำหรับผู้เล่นใหม่มันก็จะถือว่ามันก็พอช่วยได้ อย่างน้อยเราลงอ่ะเรายังมีโอกาสติดอ่ะคืออย่างน้อยเราก็ได้เพชรเราก็ได้มีโอกาสได้ reroll ฉะนั้นเป็นไม่ได้ควรจะแวะมาลงให้ได้ทุกสัปดาห์ นอกจากตรงส่วนของ Tournament แยกแล้วเนี่ยก็ยังมี Tournament ของ Boss Event ด้วย Tournament ของ Boss Event เนี่ยก็คือการที่เราจะกด Elite Elite เนี่ยคือเราสามารถเล่นได้คนเดียวนั่นเอง แล้วก็จะมีตรง Tournament ตรงนี้ให้เลือกนะครับ โดย leaderboard เนี่ยก็คือจะนับจากเวลาการจบเกมได้ไวที่สุดนะครับผม ต่อไปโอกาส drop จากกล่อง Gift Box 3 นะครับ ก็ Gift Box 3 นี่เลยเดี๋ยวพี่ขอชี้ให้ดู ตัว Gift Box 3 เนี่ยจะเห็นสังเกตเห็นได้ว่าจะมีนอกจากกล่องของขวัญที่เราเอาไปสุ่มหน้าตู้ banner ได้แล้วเนี่ยจะยังมีกล่องของขวัญที่โอกาส drop 30%ตัวนี้เนี่ยเป็นแหล่งฟาร์ม reroll ที่ดีมากดีมากๆ เราเนี่ยสามารถเปิดกล่องตัวนี้เนี่ยแล้วเราได้ดาวเขียวนะครับ ได้ดาวเขียว ได้กล่องเอาไปสุ่มเพิ่ม และที่สำคัญมีโอกาส drop reroll ให้ด้วย ซึ่ง rate เนี่ยพี่ว่าไม่น่าเกลียดเลย rate ก็คือ 15% ที่พี่บอกว่ามันอยู่ในส่วนนี้เนี่ยเพราะว่ามันสามารถทำวนได้เรื่อยๆ การที่เราฟาร์ม Winter Portal เพื่อหาโกจิต้าและเราได้กล่องตรงนี้มาเนี่ยเพื่อมาสุ่มเนี่ยอันนี้เนี่ยคือเป็นระบบที่พี่คิดว่าทำให้ตัวของ Winter Portal เนี่ยเล่นวนได้มากยิ่งขึ้นนั่นเอง ในส่วนของ Winter Portal ตรงนี้ก็จบไปนะครับ แล้วก็เราข้ามไปที่Daily Infinity จะอยู่ในหมวดของ Quest นะครับผมนี่ก็จะเป็น Infinity ตรงนี้เนาะซึ่ง Quest อาจจะมีทั้งหมด 3 ด่านด้วยกัน 3 ด่านก็จะมี 3 ขั้น จะมี Clear Wave 10 Clear Wave 25 และ Clear Wave 50 ถ้าเรา Clear Wave 50 เนี่ยเราจะได้ reroll 1 อันนะครับสำหรับ 1 ด่านที่เราเล่น อย่างอันนี้เนี่ยมันจะเป็นการสุ่มเนาะ อย่างวันนี้เนี่ยพี่มีดาวนาเมกมีด่านชิบูย่าใช่ไหมนี่เดี๋ยวมีชิบูย่าแล้วก็มีแซนวิลเลจนั่นเอง ซึ่งถ้าเราทำทั้งหมดตรงนี้เนี่ยจะได้รับทั้งหมด3 reroll อันนี้คือรายวันเนาะเคนอกจาก Infinity แล้วก็จะยังมี Weekly ด้วยWeekly Quest Weekly เอ้ย Quest Weekly มีอะไรQuest Weekly จะมีดูอย่างสมมุติอันเนี้ยใช้เพชรจำนวน 20,000 ใช้เพชรจำนวน 20,000 ก็คือสุ่มนั่นเอง Evo Unit ถ้า Evo Unit เนี่ยก็จะได้ reroll เพิ่มขึ้นมา 2 อันนะครับ ส่วนถ้าสมมุติว่าคนที่พี่ครับผม Evo ตัวเต็มหมดแล้วผมจะ Evo ตัวไหนดี พี่แนะนำว่าถ้าเราไม่ได้ขัดสนเรื่องดาว เราแค่อยากได้ quest นี้ใช่ไหม ยัดเบจิต้าเลยครับ พี่ว่าเบจิต้าเป็นตัวที่ทำง่ายมาก ซื้อถั่วจากร้านได้เลย Evo ได้เลย ไม่ต้องเก็บคิว เป็นตัวที่ Evo ง่ายที่สุดแล้วนะครับสำหรับตัวเบจิต้าเนาะนอกจาก quest week quest เสร็จแล้วเราก็จะมี challenge แล้วก็ challenge รายครึ่งชั่วโมง แล้วก็ challenge รายวันด้วยนะครับซึ่ง challenge ครึ่งชั่วโมงก็รู้กันอยู่แล้วว่ามันมี quest reroll ให้ทำนั่นเอง แล้วก็ quest รายวันด้วย quest รายวันเนี่ยจะได้ 2 อันนะครับแล้วก็ quest ครึ่งชั่วโมงเนี่ยจะเป็นได้ 1 อัน ที่พี่อยากจะโฟกัสตรงนี้เนี่ยช่วงวันหยุดตั้งแต่วันศุกร์ถึงวันจันทร์เป็นพิเศษ เพราะเนื่องจากวันศุกร์ถึงวันจันทร์เนี่ยเราจะได้รับคูณ2 Challenge Reward ซึ่งทำให้เมื่อ reroll มาเนี่ย1ครั้งเนี่ยเราจะได้จาก reroll 1อันเนี่ยเป็น 2 อัน และ quest รายวันเนี่ยจาก 2 อันเนี่ยเป็น 4 อัน ซึ่งอย่างน้อยๆ ถ้าสมมุติว่าจะไม่มาทำ quest ครึ่งชั่วโมงเนี่ยก็ขอให้ได้มาทำ quest รายวันครับ อย่างน้อยก็ได้ reroll ต้อง 4 อัน มันจะได้ทั้งหมด 4 8 12 16ได้ 16 อันเลยนะ ได้ 16 อันเลยนะครับทำแค่ quest ไม่เกิน 6 นาทีอะไม่เกิน 6 นาทีได้ 16 reroll ตั้งแต่วันศุกร์ถึงวันจันทร์นั่นเองนะครับ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็จะมีอย่างที่พี่บอกไปเมื่อกี้ก็คือ Paragon ใช่ไหม Paragon เนี่ยก็เราเนี่ยจะได้รับ reroll ทุกๆทุกๆ10 ชั้น ซึ่งตัวของ Paragon เนี่ยเขาจะมีรีนะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขายังไม่ได้ปักแบบว่า เฮ้ย เราต้องรีตอนนี้นะ เราจะรีทุกๆจุดศูนย์อันเนี้ยคือยังไม่มีนะครับ ยังไม่มีเนาะต่อไปนอกจากส่วนของ Paragon แล้วก็จะยังมี Worldlines ด้วย ตัวของ Worldlines เนี่ยทุกๆ 10 ชั้นเนี่ยจะได้รับ reroll ด้วยนะครับ เดี๋ยวพี่ขออนุญาตเปิดวิกิแป๊บนึง โดยทุกๆ 10 ชั้นเนี่ย ชั้นที่ 10เนี่ยจะได้5 reroll ชั้นที่ 20ชั้นที่ 10เนี่ยได้5 reroll 20 ได้ 10 reroll 30 ได้ 15 reroll 40 ได้ 20 reroll เลยนะครับ แล้วก็ชั้น 50เนี่ยก็จะเป็นประตูนะครับ แต่มันก็คือจะสูงสุดที่ชั้นที่ 40 ถ้าเราไม่ได้กะจะเอาตัวที่เป็นประตูลับ เป็นตัวของ Worldlines ซีซั่นนั้นๆ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องหานะครับ เอาแค่ชั้น 40 ก็พอ แล้วก็รี รายอาทิตย์ก็จะมีอีกระบบหนึ่งก็คือ Boss Event Boss Event เนี่ยจะรีทุกๆอาทิตย์แล้วนะครับ ตอนนี้จะรีทุกๆอาทิตย์แล้วเราก็สามารถมาแลก reroll ตรงนี้ได้ ซึ่งเหรียญเนี่ยตอนนี้พี่จำได้ว่านะจำได้ว่าเขาบอกว่าเขาจะรีตลอดนะครับเขาจะรีตลอด แต่ว่าเนาะกลับกันตัว reroll เนี่ยเขาก็จะรีเช่นกันนะครับรีทุกๆสัปดาห์ โดยอีกประมาณ 2 วันกว่าๆเนี่ยก็จะรีแล้ว รอบหน้าน่าจะเป็นซูคุนะนะ รอบหน้าน่าจะเป็นซูคุนะนะครับ มีอันนึง ใช่เกือบลืม เพิ่งอัปเดตมาใหม่นั่นก็คือโหมดRift นั่นเองจะมี Rift Shop ด้วยตัวของ Rift Shop เนี่ยก็เพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ ก็ เนี่ยหลอดด้านบนเนี่ยนะครับก็จะมี Rift Spawn อยู่เนาะโดยตรงนี้พอตรงนี้หมดแล้วเนี่ยจะมีประตูมิติเกิดขึ้นตรงด้านบนนั่นเองนะครับสี่ด้านเนาะเมื่อเราลงผ่านแล้วเนี่ยเราจะได้รับหน่วยเงินเป็น Rift Shard มาก็คือเศษประตูมิตินั่นเอง ซึ่งเศษประตูมิติเนี่ยถ้าเราเลื่อนลงมาข้างล่างเนี่ยเราสามารถเอามาแลกเป็น reroll ได้นะครับผมแลกได้50 อันเลยเนาะ สำหรับสายฟาร์มเพชรเยอะๆเอามาสุ่มเยอะๆแล้วยังไม่รู้นะครับว่าตรงนี้มันคือระบบอะไร อันนี้เนี่ยคือมีระบบนี้ไว้เนี่ยเพื่อที่จะแบบว่า สมมติว่าเรามีตัว shiny ที่เราไม่ชอบอะตัว shiny หรือตัว shiny ที่เราไม่ได้ใช้ อย่างพี่เนี่ยก็คือตัวลุงตัว Exclusive เนี่ยพี่ก็จะเก็บหมดนะครับ แต่ว่าพวกตัวทองตัวม่วงเนี่ยพี่ก็จะไม่เก็บ มันจะมีการได้ shiny ตัวม่วงกับตัวทองด้วย ซึ่งเราเนี่ยสามารถเอาตัวนั้นเนี่ยมาแลกเป็น reroll ได้นะครับ ก็คือจะลบสถานะ shiny ออกจากตัว unit นั้นๆ แล้วก็แลกเป็น trait reroll นั่นเอง unit ตัวม่วงและ unit ตัวทองเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นกัน และได้ reroll เท่ากับตัวลุงเลยนะครับผม ถ้าเราเอาตัวม่วงกับตัวทองเนี่ย ส่วนใหญ่พี่ก็จะได้เป็นซากุระตัวทองก็อินุมากิไอพวกเนี้ยพอได้ตัวนี้มาให้เก็บไว้นะครับ แล้วก็เอาตัวพวกนั้นเนี่ยมาแลกเป็น reroll นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็สามารถทำได้ก็คือสำหรับสายที่เฮ้ยเราชอบฟาร์มเพชรเราเปิดทิ้งฟาร์มเพชรเอาไว้แล้วเราก็สุ่มสุ่มสุ่มถ้าเราได้ shiny ที่เป็นตัวม่วงตัวทองหลุดมาเราก็เอามาแลก reroll ได้นั่นเองนะครับ ส่วนสุดท้ายสำหรับ quest ที่ทำวนได้เรื่อยๆแล้วเนาะก็จะเป็น raid นะครับ ตรงนี้เนี่ยคือพี่ต้องแจ้งก่อนว่าตัวนี้เนี่ยคือตัวนักพัฒนาเกมเนี่ยเคยรีมาก่อนรอบนึง พี่ก็เลยใส่ไว้ในหมวดว่าทำวนได้เรื่อยๆ หรือจะมีการรีในครั้งถัดๆไปนะครับผม โอเค นั่นก็คือ ยายบะแล้วก็โจโจ้นั่นเองนะครับผม ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถเอาตัวของหน่วยเงินของแต่ละทีมเนี่ย ไปแลก reroll ได้นั่นเองนะครับ อย่างเมื่อกี้เนี่ยก็จะมีเหรียญของยายบะแล้วก็ยายแดงใช่ไหมเหรียญเนี่ยแลกได้ 50 อัน แต่ยายแมงมุมเนี่ยแลกได้ 25 อันนะครับผม ซึ่งถ้าให้พี่แนะนำเนี่ยแมงมุมเนี่ยฟาร์มง่ายฟาร์มไว ถ้าฟาร์มด่านท้ายอาจจะยากนิดนึง แต่จะได้ตาละ 50 ฟาร์ม 2 ตาเนี่ยก็จะได้ reroll อันหนึ่งอันเนี้ยโอเคยืนพื้น แต่โจโจ้เนี่ย50 อันใช้ 100 ใช้ 100 ไม่พอนะ ด่านที่ฟาร์มแล้วสะดวกมือที่สุด คือไม่ได้รู้สึกว่าอุ้ยยากจังเลยอะไรเงี้ย ก็คือด่าน DO ด่าน 3 จะได้เหรียญประมาณ 35-45 ซึ่งก็ไม่การันตีด้วยว่าเล่น 2 ตาจะได้ ต้องเล่นอย่างน้อย 3 ตา 3 ตาก็ประมาณ 20 นาทีได้ reroll อันหนึ่งก็อาจจะเดือดนิดนึงนั่นเองนะครับ แล้วก็ไอตัวนี้เนี่ยก็ 55เหรียญแล้วก็เล่นได้แค่ 5 ครั้ง แล้วก็ยากด้วย ไอตัวนี้ยากเลยนะครับ มีบอส2ตัวนะครับโอเค
โอเค
ก็คลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่ด้วยนะครับ ยังไงคลิปนี้พี่ก็ต้องขอลากันไปก่อน พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีนะครับ